สวัสดีครับ พบกับมานพินและ feelthai .blogspot อีกเช่นเคยนะครับ ก็ตรงจุดนี้เนี่ยอยู่ที่ลานเป็นทุ่งโล่งนะครับ ทุ่งโล่งกว้างบนสันภู แล้วเรากำลังเดินไปที่เนี่ยครับ ปลายทางของเราก็คือผาเตลิ่นนะครับ เนี่ยครับผาเตลิ่น ตรงนี้มีจุดรอยที่เป็นรอยพังที่ผม จะชี้ให้ดูตอนที่อยู่คลิปที่แล้วนะครับ ก็คือตอนคลิปนั้นจะอยู่ที่ผาสมเด็จ ซึ่งอยู่อีกเวิ้งหนึ่งนะฮะมองข้ามหุบเนี่ยที่ลึกๆตรงนี้ครับออกไป ก็จะเห็นนะฮะ อันนี้เราอยู่ที่ผาเตลิ่น นะเมื่อกี้เราดูจากด้านข้าง ตอนนี้มองจากด้านบนเลยนะครับ ก็ อากาศดีครับ ถึงแม้เป็นตอนเที่ยงก็ไม่ได้รู้สึก ว่าร้อนอะไรมากมาย เพราะว่าลมพัดแล้วก็อากาศเย็นพื้นที่สูงนะครับ มองออกไปเห็นวิวไกลนะครับ ผาเตลิ่น ลองฟังเสียงลม
อันนี้ชื่อผาอะไรอะคะ
ผาเตลิ่น
ผาตะเลิน
สระเอต่อเต่างองูสองตัว
ครับลมแรงจริงๆนะครับเนี่ยครับดูเสื้อดูผมของน้องคนนี้ครับถ่าย ลมพัดแรงมากๆครับ ก็ถ้าใครไปเที่ยวเวลายืนอยู่ริมผาก็ต้องระมัดระวังเรื่องลมด้วยนะครับ เพราะว่าลมค่อนข้างแรงลมกระโชกแรงนะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูครับ กับการเดินทาง ไป Phu Luang เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ เริ่มจาก หน่วยโคกนกกระบานะครับ ไป ผาช้างผ่านผาสมเด็จแล้วก็ผาเตลิ่น เดี๋ยวเราจะไปดูรอยเท้าไดโนเสาร์กันต่อครับ